สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หม่ำ จ๊กมกสุดทนยกมือไหว้ลั่นถ้าไม่ชอบก็อย่ามาดูเลย คุณจะอารมณ์เสียเปล่าๆ ไปดูคนอื่น คนที่ชอบ เลื่อนผ่านไปเถอะ หลังชาวเน็ตบุกด่าในไอจีมด อยู่ดีๆ ก็มีเกรียนมือบอนเข้ามาคอมเมนต์หาเรื่องด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยจะดีในไอจีของมดเอ็นดู ภรรยาคู่ชีวิตของตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมก เพชรทาย วงษ์คำเหลา ด้านมดไม่ทนต่อข้อความตรงหน้าสวนกลับทันทีเช่นกัน ทำเอาโซเชียลตอนนี้ระอุไปพักหนึ่ง ล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม 66 ได้มีโอกาสเจอกับหม่ำที่มาร่วมงานแถลงข่าว เปิดตัวภาพยนตร์ไทยเว้าอีสานเรื่องแรกจากเน็ตฟลิกซ์ เมอร์เดอร์เรอ ฆาตกรรมอิหยังวะ ในฐานะนักแสดงนำ จึงได้สอบถามถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมอัปเดตอาการที่เมื่อสงกรานต์ที่ผ่านมาลื่นล้มหน้าบ้านต้องหามเข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วน ตอนนี้ซี่โครงเป็นยังไงบ้าง มันเป็นห้าซีกเลย ดีมันไม่แตก ไม่หัก เราก็กินยาแก้อักเสบให้มันคืนตัว ขอมัน 1-2 เดือน มันก็คืนตัวแล้ว ภรรยาบอกว่าดื้อไม่ยอมฟังหมอบอก ก็มีบ้าง ปกติผมเป็นคนดื้อ ผมไม่ชอบกินยา ก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คืนตัวของมันเองแหละ ใช้ชีวิตลำบากไหม ไม่ๆ เดินเหินสะดวก กระโดดได้ปกติแล้ว ไม่ได้มีอาการเจ็บแปล๊บๆ ใช่ไหม ไม่หรอก มีแต่ปวดหัว เมียมันบ่นแค่นั้นแหละ เขาบ่นเรื่องอะไรบ้าง มันก็ขุดมาหมดแหละ เรื่องสมัยไหน มันก็บ่น กระดูกไม่แตกเหรอ แต่สมองจะแตก กระดูกไม่แตกหรอก แต่สมองจะแตก เห็นบอกว่าเข็ดมาก ทุบพื้นที่ราบเลย เมียมันทุบเลย พอล้มปุ๊บ เมียมันทุบออกหมดเลย เอาเป็นพวกหินที่เป็นทรายหยาบๆ เอาออกหมดเลย มันจะไม่หัวแตกแล้ว แต่เข่าแตกแทน เอาแบบให้มันสากๆ เท้า ตอนนี้ล้มลงไป มันก็ขูดไปเลยใช่ไหม ก็เข่าแตกเลย ตอนกินยาอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง พอรู้ว่ามันเข้าที่เข้าทาง ก็ไม่ได้กินแล้ว แต่มันดีขึ้นมากแล้ว มันอายุมากด้วย จะเดินจะเหินก็ต้องระวัง แล้วคนที่ล้มในห้องน้ำอายุ 50 ขึ้น ระวังด้วยนะ ผมเตือนเลย เพราะว่าผมก็จะลื่นหลายครั้งแล้ว ทำห้องน้ำให้มันด้านๆ หยาบๆ และไม่ควรล็อกห้องน้ำด้วยนะ เพราะบางทีมันน็อกไปก็เรียบร้อยเลยนะ จอดำไปเลยนะ ระวังตัวกันด้วย คนที่อายุ 50 ขึ้นไป เรื่องกินก็ระวังกันด้วย เดี๋ยวนี้อาหารไม่เหมือนเมื่อก่อน ก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น และช่วงนี้ก็แทบจะไม่ว่างเลย มีละครสองช่อง ช่วงนี้ทำงานไม่ได้พักเลยใช่ไหม เมื่อก่อนได้พักอาทิตย์เว้นอาทิตย์ แต่ตอนนี้พอมีหนังเข้าตัวเองด้วย ซึ่งปีหน้าก็จะมีหนังของตัวเองอีก ละครปีนี้ก็ต้องจบภายในพฤศจิกายนนี้ ธันวาก็จะเริ่มแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ละครที่เล่นเป็นยังไง ก็เป็นสไตล์บ้านๆ นี่แหละครับ สไตล์ผม ตอนนี้ก็จะยุ่งๆ หน่อย ไม่เคยทำละครไง เล่นเอง กำกับเอง เป็นผู้จัดด้วย โปรดิวเซอร์เอง บทเองอีก ยาวไหม ยากสิ มันมีเรื่องเดียว เปิดมาเจอเห็นหมดแล้ว แต่อันนี้ถ่ายไปย้อนมาย้อนไป ประสาทจะเจ๊ง เพราะมันเหมือนหนัง 21 ตอน ตอนมัน 40 ถึง 50 นาที ทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ ท่าทางจะเข็ดกับละครเนี่ย มีคนช่วยไหม มีคนช่วยแหละ แต่เราต้องจำ ความจำเราต้องดีด้วยนะ เพราะบางทีถ่ายตอนที่ 4 ไปถ่ายตอนที่ 19 อีกแล้ว แล้วมาถ่ายตอนที่ 11 กลับมาถ่ายตอนที่ 2 มันต้องนึกภาพเชื่อมกันของบทให้ทัน ทำไมถึงมาทำ เคยอยากลองดู ดูซิว่าจะชอบไหม แต่ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว หัวเราะ ยังไม่ทันออก แต่ก็ไม่แน่ เพิ่งถ่ายไป 2-3 ตอน แต่ไม่แน่สัก 10 ตอน อาจจะชอบก็ได้ ไม่แน่อาจจะมีเรื่องต่อไป ล่าสุดมดภรรยาออกฟาด คนเข้ามาคอมเมนต์ถึงเราว่าไปส่องไอจีเข้า อ๋อ ผมไม่มีโทรศัพท์ ผมไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว แต่ผมบอกตรงนี้ บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าผมไม่มีโทรศัพท์ ถ้าไม่ชอบผมฟังชัดๆ ไอ้พวกแบบนี้มึงอย่าดูกูเลย ปิดผ่านไปเลย เดี๋ยวมึงอารมณ์เสียเปล่าๆ เพราะมึงไม่ชอบกูอยู่แล้วนะ กูขอร้อง ยกมือไหว้ อย่าดู ไปดูคนอื่น มันไม่ถูกตาอยู่แล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วย แต่ถ้าไม่ชอบผม มึงอย่าดูกูเลย หัวเราะ กูไหว้มึงละ ยกมือไหว้ หรือมึงเป็นแฟนคลับกูวะ ไม่ชอบไม่ชอบ แต่ดูจัง แฟนคลับแน่ๆ แฟนคลับแน่ๆ เปิดเผยตัวเองมาซะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ